วันนี้มาแถวสุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด กันนะครับ มาดูทรัพย์เด่นน่าลงทุนนะครับ ลุมพินีสุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด ต้นถนนสุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด หรืออ่อนนุชซอย ห้า เลย เป็นคอนโดสูงขนาด ยี่สิบสาม ชั้นนะครับ มีหลายตึก โดยของเราอยู่ที่อาคาร A ชั้น ยี่สิบสอง มีอาคารจอดรถทุกตึก ร้านสะดวกซื้อ ตู้ เอ ที เอ็ม และรปภ ความปลอดภัยดีเยี่ยมเนื่องจากคีย์การ์ดล็อกชั้นให้ ชั้น ยี่สิบสอง หกศูนย์เจ็ดทับสามเจ็ดหนึ่ง เข้ามาในห้องนะครับ เป็นห้อง one bedroom ขนาด สามสิบห้าจุดแปด ตารางเมตร ซึ่งเป็นทรัพย์ที่จะต้องมาปรับปรุงบ้างนะครับ พื้นลามิเนต ห้องรับแขก ห้องครัว และเข้ามาในส่วนของห้องนอน โดยจุดเด่นของห้องนี้นะครับ วิวก็จะค่อนข้างสวยมากทีเดียวมองเห็นเมืองสุขุมวิทคลอง และชุมชน กลางเมืองกรุงเทพมหานคร ความโดดเด่นของโครงการนี้นะครับ ก็มีในส่วนของติดริมคลองเป็นสวนสาธารณะสระว่ายน้ำนะครับ ให้บรรยากาศเหมือนรีสอร์ทเลยทีเดียว โดยทำเลของโครงการนี้ก็ใกล้แนวรถไฟฟ้าสายสุขุมวิทไปทองหล่อเอกมัยเพียง สิบ นาที ซึ่งเป็นย่านที่นักธุรกิจชาวต่างชาติมานิยมพักอาศัยอยู่ ผลตอบแทนก็ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ เกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปี และจะเพิ่มมูลค่าได้ในอนาคต ฟรีดอกเบี้ยนานถึง สิบสอง เดือน นึกถึงบ้านนึกถึงเรา